สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เย้ ไลฟ์ได้แล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำชีวิตเบื้องต้นกับแม่บ้านสวีเดนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีจากสวีเดนค่ะ นี่คือดอกไม้ของแม่บ้านนะคะ นอกเรื่องนิดนึง และตอนนี้นะคะ ยังเป็นหน้า winter อยู่ค่ะ ข้างหน้าบ้านจะเป็น ที่จริงอะเป็นเหมือนคลองเข้ามานะคะ ตรงหน้าบ้าน คลองใหญ่เหมือนกันนะคะ หน้าบ้านจะติดคลองเลย สวยมาก แล้วฝั่งตรงข้ามเห็นไหมเอ่ย ก็จะเป็นภูเขาเนาะ เป็นต้นไม้เยอะๆอย่างนั้นนะคะ เป็นภูเขานะคะ สวยมากๆค่ะที่ประเทศสวีเดนเขาจะออกแนวว่าธรรมชาติแล้วก็เก่าๆแก่ๆนิดนึงเนาะ ก็รักษาและอนุรักษ์พันไม้แล้วก็อนุรักษ์กับพวกต้นไม้ยังมีการอนุรักษ์ต้นไม้อยู่นะคะ ซึ่งดีมากๆเลย การอนุรักษ์นี่หมายถึงว่าเขาจะไม่ใช่ไม่ตัดเลยนะคะ เขาตัดนะคะ แต่เขาจะเป็นการปลูกทดแทนขึ้นมา แนวนั้นเขาเรียกว่าอนุรักษ์เนาะ เพราะว่าเนื่องจากสวีเดนเนี่ยเป็นเมืองหนาวนะคะ แล้วก็ต้นไม้เนี่ยที่เขาปลูกไว้นะคะ แล้วเขาก็จะตัดขายนะคะ หรือว่าตัดเอาไปใช้ แต่ส่วนมากเขาจะตัดขายนะคะ เป็นพวกบริษัทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มาตัดขาย แล้วก็เอาไปทำเป็นฟืนเล็กๆนะคะ แล้วก็เอาไปขายตามห้าง เพื่อที่จะมาก่อไฟตอนหน้าหนาวค่ะ เพราะเวลาหน้าหนาวนี่หนาวมาก แล้วพื้นบ้านก็จะเย็นนะคะ อุ้ยเมื่อยมือ พื้นบ้านก็จะเย็นนะคะ สวยมากๆค่ะที่ประเทศสวีเดนนะคะ นี่หน้าบ้าน สามารถเอารถลงไปวิ่งได้นะคะ ตรงพื้นน้ำที่เป็นน้ำแข็งข้างหน้านะคะ เพราะเคยทำแล้วนะคะ เอารถลงไปวิ่ง จะพูดยังไงอะ เหมือนพวก four wheel อะ เป็นรถอย่างเงี้ย เอาไปสี่ล้อที่เป็นมอไซค์อะ รถวิบากมั้งเนาะ ที่เขาเรียกกันที่บ้านเรา เอาลงไปเพื่อจะไปเกตหิมะทำเป็นที่สวีเดนเรียกบ่อนะ ทำเป็นสนามเพื่อที่จะเล่นสกีหรือว่าจะเล่นอะไรอย่างเงี้ย เล่นสเก็ต <laughs> ตื่นเต้นมาก สวัสดี สวัสดี มาดูซิหน้าหนาวสวีเดน ที่จริงหิมะเยอะมากกว่านี้นะคะ ตอนนี้ก็คือว่าหน้า winter ตอนปลายปลายแล้วนะคะ ก็ออกนะว่าหิมะก็จะละลายนิดนึง ไม่รู้ว่ากลับกล้องได้ไหม กลับได้ กลับเลย มันก็จะ หิมะก็จะละลายนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งนะคะ เวลาเดินก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะลื่นมาก แม่บ้านสวีเดนลื่นแล้วก็หัวฟาดพื้นไปนะคะ หน้าบ้านเรานี่เองค่ะ ตรงนี้เลย เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้เลยเนี่ย ตรงนี้ ล้มลงไปนอนเลยนะคะ ฟาดตรงด้านหลังนะคะ ตรงนี้เลยพ่างทีเดียวค่ะ แล้วก็หมดสติไปเลยนะคะ ประมาณ 4 นาทีโดยประมาณนะคะ นอนหมดสติไปแล้วคราวนี้ก็ฟื้นขึ้นมาเองค่ะ ที่ล้มหัวฟาดพื้นไปนะคะ เพราะว่าจะออกไปรับลูกสาวนะคะ ตอน7โมงเห็นว่ารถ7โมงเช้านะคะ เห็นว่ารถเนี่ยยังไม่มา ยังไม่เห็นมารับลูกสาวเลย รถนักเรียนนะคะ แล้วก็อุ๊ยไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวลูกสาย แล้วไม่อยากให้ลูกเนี่ยยืนรอ ได้ยืนรอรถได้แบบว่าความเย็นหนาวจัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยออกไปรับลูกนะคะ ออกไปใส่รองเท้าก็มีดอกยางนะคะ มีดอกยางที่หนามาก แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรค่ะ เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งเนาะ ดอกยางมันใช้สำหรับหิมะเนาะ ไอ้นี่ก็คือว่าต้องใส่แบบรองเท้าที่เป็นตะปูนะคะ นั่นแหละ แล้วก็เดินลงไป แต่เผอิญรีบไปหน่อยค่ะ ไม่มีรองเท้าตะปูเพื่อจะใส่ลงไปเดินนะคะ ก็เลยปุ๊บลื่นน็อกหัวน็อกไปเลยกับพื้น แล้วคราวนี้ก็ฟื้นมา ก็ไปโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ไปตรวจเช็คสภาพสมองนะคะ แต่ไม่ได้สแกนนะคะ ไม่ได้ทำสแกน หมอก็บอกว่าเป็นอะไรนะ สมองได้รับการกระทบกระเทือนแนวนั้น ก็คือว่าต้องอยู่บ้านเป็นอาทิตย์เลยค่ะ กว่าจะดีขึ้นมา ก็ต้องระมัดระวังมากๆ น่ากลัว น่ากลัว อยู่สวีเดนนี่ต้องระวังมากตอนหน้าหิมะนะคะ น่ากลัวมากๆ ไปแล้วค่ะ ตอนนี้ก็แค่ทดลองไลฟ์เฉยๆนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาอัปเดตเรื่องการเรียนพยาบาลนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเรียนพยาบาลอยู่ ไม่รู้จะผ่านไม่ผ่าน ส่งการบ้านไปก็ เอ้ย รายงานไปก็หลายรายงานอยู่ แล้วก็รอครูตอบกลับมาแค่นั้นเอง ก็มีคำถามอะไรก็ฝากทิ้งไว้นะคะ อยากจะให้รีวิว หรือว่าอยากจะให้ทำไอเดียเกี่ยวกับอะไรก็บอกมาได้นะคะ ตอนนี้แม่บ้านสวีเดนอยู่สวีเดนนะคะ ก็จะนำเสนอให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เพราะตอนนี้ก็เรียนหนังสือควบคู่ไปด้วยเนาะ ก็ต้องเข้าใจกันด้วย <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าว แล้วหยุดไลฟ์ยังไงเนี่ย?